สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Doctor Doom กันดีกว่า โดยเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยเราจะพูดกันไปถึงแผนการของ Doctor Doom ที่มีข้อมูลหลุดออกมานะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เกินจริงแต่อย่างใด แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยคาดเดากันเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าแผนการที่จะทำให้เกิดหนัง Avenger Doomsday แล้วก็รวมไปถึงนำไปสู่เหตุการณ์ใน Avengers Secret War เนี่ยมันก็น่าจะมีผลลัพธ์มาประมาณนี้นี่แหละ มันก็น่าจะมีแบบเป้าหมายไม่ได้แบบแปลกแยกไปสักเท่าไหร่ เพราะว่าเอาจริงๆนะ option ที่มีอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะจำกัดนั่นเองครับ เพราะว่าการที่จะเอาโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์มาเป็นตัวของ Doctor Doom เนี่ยหนึ่งเลยนะครับผมมันไม่ได้มาในจักรวาลที่เราจะสร้างเนื้อเรื่องใหม่ทุกอย่าง มันคือเอามาแทนตัวของ Kang the Conqueror เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเนื้อหาโดยรวมหรือว่า background โดยรวมแล้วอะมันก็ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Multiverse อยู่ยังคงอยู่ใน Multiverse Saga อยู่ดี แล้วถ้าอิงจากเรื่องราวที่เอาไม่ต้องมาทั้งหมดอะนะ แค่เป็น base เฉยๆอะของตาม comic Secret War เนี่ยสุดท้ายนะครับผม Multiverse ก็จะล่มสลายลงครับ ซึ่งมันก็จะตรงกับสิ่งที่ตัวของ Kang the Conqueror ได้พูดเอาไว้นะครับผม หรือว่าจะเป็นตัวของ He Who Remains เนี่ย สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ต้องเกิดสงคราม Multiverse อยู่ดี แล้ว Multiverse ก็จะล่มสลาย หรือโลกิเองอย่างเงี้ยก็มาสร้าง Multiverse ในแบบที่เขาต้องการที่ให้เป็น แต่โลกิไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Multiverse ที่เขาสร้างเนี่ยมันจะไปลงเอยยังไง ไม่ได้เหมือนกับทางฝั่งของ He Who Remains ที่รู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายอ่ะไอ้ Multiverse ที่เขาสร้างขึ้นเป็นเส้นไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็จะวน loop อยู่อย่างนั้นนั่นแหละ ไม่ได้นำไปสู่สงคราม Multiverse แต่อย่างโลกิอย่างเงี้ยสร้างมันเป็นต้นไม้เลยถูกไหมวันใดวันหนึ่งอาจจะเกิดสงครามมาก็ได้ แล้วทีนี้เองเนี่ยนะครับผมเนื้อเรื่องที่หลุดออกมาเนี่ยแน่นอนเรารู้ตอนจบแล้วว่า ไม่ว่าจะจบใน Avenger Doomsday หรือว่าจะเป็นในทางฝั่งของ Secret War เนี่ย Multiverse ล่มสลายแน่นอนถูกไหมล่ะครับ แต่มันจะล่มสลายยังไงล่ะ จากข้อมูลที่หลุดออกมานะครับผมมันได้พูดถึงว่าตัวของ Doctor Doom เนี่ยคือ variant ของโทนี่สตาร์กจากจักรวาลอื่นถูกไหมซึ่งมันก็น่าจะเป็นจักรวาล Fantastic Four นั่นแหละ ณ ตอนนี้เราจะยังไม่ได้รู้จุดประสงค์ของ Doctor Doom นะครับว่าเขาต้องการจะทำแบบนี้ไปทำไม เขาอยากจะทำลาย Multiverse หรือเปล่า หรือเขาอยากจะช่วย Multiverse ให้รอดพ้นจากสงครามที่จะบดขยี้ทุกอย่างให้มันไม่เหลืออะไรเลย เพราะว่าถ้าอิงตาม comic อะนะ Doctor Doom เนี่ยก็เป็นคนอยู่เบื้องหลังแผนการในการที่จะทำลาย Multiverse ให้เกิดเหตุการณ์ Incursion ขึ้นมา แต่จุดประสงค์ของเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นคนร้ายครับ ตัวของเขาต้องการจะปกป้อง Multiverse เอาไว้ แต่เขารู้ดีว่ามันไม่มีทางที่จะช่วย Multiverse ได้ทั้งหมด ยังไงซะถ้าไม่ช่วยเนี่ยอันนี้ใน comic นะจักรวาลทุกจักรวาลเนี่ยจะระเบิดออกในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นการช่วยจักรวาลเอาไว้ได้เนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะไม่สามารถช่วย Multiverse เอาไว้ทั้งหมดได้อะอย่างน้อยขอช่วยบางส่วนเอาไว้ได้ก็ดี นั่นก็คือการเร่งระเบิดให้มันระเบิดก่อน นั่นก็คือโมเลกุลแมนนะครับทำให้เกิดการพังทลายเป็นโดมิโนขึ้นมา อย่างน้อยเนี่ยแม้ว่าทุกอย่างจะต้องเกือบสูญสลายไปทั้งหมด แต่มันก็จะยังมีบางอย่างเหลืออยู่ อย่างน้อยช่วยเอาไว้ได้หนึ่งจากร้อยเนี่ยยังดีกว่าช่วยอะไรเอาไว้ไม่ได้เลยครับ นี่คือความคิดของ Doctor Doom ในทางฝั่งของ comic นะ ในหนังเองก็คงจะเอา ดี เอ็น เอ ตรงนั้นมาใส่ด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับโมเลกุลแมนหรือว่า Beyonder นะครับ แต่เราก็เห็นไว้แล้วว่ามันมีการปูทางเอาไว้แล้วล่ะว่า Multiverse จะต้องเกิดสงครามจนมันล่มสลายลง ที่นี้เองเนี่ยจากข้อมูลนะครับผม Doctor Doom มีแผนที่จะสร้าง Battle World ขึ้นมา โดย Battle World นี้นะครับผมจะไม่ได้เป็นจักรวาลใดจักรวาลหนึ่งใน Multiverse แต่แผนการของเขาเนี่ยก็คือรวมจักรวาลครับ เอาจักรวาลทุกจักรวาลเนี่ยมารวมกันเป็นจักรวาลเดียวเลย กลายเป็นหนึ่งจักรวาลใหญ่ๆขึ้นมานะครับผม โดยเขาจะทำแผนการนี้ให้สำเร็จได้ยังไงกันล่ะ มันมีอยู่ สาม สิ่งที่เขาต้องการนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง เลยอเมริกาชาเวสครับผม ตัวของอเมริกาชาเวสเองเนี่ยมีพลังในการเดินทางข้าม multiverse อย่างอิสระถูกไหม ตรงนี้จะช่วยปลดล็อก multiverse ให้กับทางฝั่งของ Doctor Doom ต่อจากนั้นเองนะครับผม เมื่อมีอเมริกาชาเวสแล้ว สิ่งที่จะใช้รวมจักรวาลเนี่ยมีอยู่ สอง สิ่ง นั่นก็คือแหวน Ten Ring ของชางชี แล้วก็กำไลควอนตัมที่เราก็เห็นแล้วว่ากำไลควอนตัมอันเนี้ยใน The Marvel อะมันก็สามารถเปิดประตูไปสู่ multiverse ได้ และมันเป็นต้นตอของการสร้างระบบ warp ทั่วจักรวาล เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวกับช่องว่างและเวลาอยู่แล้ว Doctor Doom เนี่ยได้ปิ๊งไอเดียบรรเจิดขึ้นมาได้ครับว่าตัวของเขาจะช่วยจักรวาลได้ ให้มันไม่ต้องมาทำลายกันเองเนี่ยโดยการเราก็รวมจักรวาลไปเลยสิครับผมรวมจักรวาลทั้งหมดให้เป็นจักรวาลเดียวก็อาจจะเป็นความคิดแบบ Eureka moment อารมณ์เหมือนกับตอนที่โทนี่สตาร์กเองเนี่ยนึกได้ว่าตัวของเขาจะเดินทางข้ามเวลายังไง อันนี้ก็อาจจะเป็น Eureka moment ของ variant ของโทนี่สตาร์กในจักรวาล Fantastic Four ที่เขาหาวิธีในการช่วย multiverse ได้นั่นเอง แต่มันจะช่วยหรือจะทำลาย อันเนี้ยเดี๋ยวเราคงต้องรอดูกันอีกทีนะครับผม แต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ย ผมก็คิดว่า Doctor Doom คนนี้นั้นไม่น่าจะเป็นคนเลวแบบสุดๆหรอก มันน่าจะออกมาในอารมณ์แบบ Thanos มากกว่า ก็คือมีเจตจำนงเนี่ยโดยจิตใจพื้นฐานแล้วอะเขาอยากจะช่วย อยากจะกอบกู้จักรวาล ไม่ได้อยากจะทำลายจักรวาลครับ แต่ในกระบวนการการช่วยของเขาเนี่ยมันอาจจะต้องมีชีวิตที่สูญเสียไปมากมาย อาจจะต้องทำลายหลายสิ่งหลายอย่างไปมากมาย ซึ่งมันก็อาจจะไปคล้ายคลึงกับตัวของ Kang the Conqueror ที่ตัวของเขาเองเนี่ยก็มีจุดประสงค์จะช่วยจักรวาลนั่นแหละ แต่ในการช่วยเหลือของเขาเนี่ยมีชีวิตจำนวนนับล้านที่ต้องเสียชีวิตไปจากการทำลายจักรวาลของเขา หรืออาจจะรวมไปถึง Thanos ที่ยอมทำลายชีวิตครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยเพื่อช่วยจักรวาลเอาไว้ก็คือยอมช่วยจักรวาลนะแต่จะมีคนตายในนั้นเยอะแยะมากมาย ซึ่งแนวทางนี้เองเนี่ยมันจะขัดต่อแนวทางของฮีโร่ของเราถูกไหมมันก็เลยทำให้เกิดเป็นการต่อสู้ขึ้นมานะครับ และหากเรามาดูพื้นฐานของตัวละครโทนี่สตาร์กเองเนี่ยผมก็คิดว่าตัวของโทนี่อ่ะเป็นคนที่ขี้ระแวงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเองอ่ะเขาอาจจะยอมทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ คือผมมันนึกย้อนไปถึงเรื่องราวแบบใน Age of Ultron อย่างเงี้ย การสร้าง Ultron เพื่อมาเป็นตำรวจคอยดูแลความเรียบร้อยอย่างเงี้ย มันก็แบบเออเป็นไอเดียที่มีผลลัพธ์ที่ไม่ดี แต่ตัวเนื้อไอเดียเองเนี่ยไม่ใช่ไอเดียที่แย่ครับ อันนี้ก็อาจจะออกมาในลักษณะเดียวกัน ก็คือเจตนาเนี่ยดีนะ แต่การกระทำออกมาแย่นะครับผม อันนี้เดี๋ยวคงต้องรอดูด้วยแหละว่าในหนัง Fantastic Four เองเนี่ยจะมีการปรากฏตัวออกมาของ Doctor Doom มากน้อยขนาดไหนนะครับผมผมคิดว่าก็คงไม่ได้เยอะอะไรมากหรอกอาจจะมาแค่ใน End Credit เพราะว่าด้วยความที่เอาตัวของโทนี่สตาร์กมา มันไม่ต้องปูเนื้อเรื่องอะไรเยอะ คนก็เข้าใจได้ง่ายอยู่แล้วนะครับก็อาจจะเข้าใจง่ายๆเลยว่าอ๋อนี่แหละคือโทนี่ตัวร้ายแล้วเราค่อยมาเรียนรู้มิติของตัวละครนี้กันอีกที มันเดาไม่ยากเท่าไหร่แล้วตัวของ Doctor Doom เองเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเองอ่ะมันก็สามารถเอามาทำต่อได้ไม่ยากนัก หรือใน comic เองเนี่ยยังมีช่วงที่ Doctor Doom อ่ะกลายเป็น Ironman เลยนะครับผมเป็น Infamous Iron Man ก็ลองไปติดตามดูกันได้เดี๋ยวถ้าว่างๆเนี่ยผมจะทำคลิปออกมาให้นะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวที่หลุดออกมาในตอนนี้ของ Doctor Doom นะครับว่าตัวของเขานั้นจะทำลายจักรวาลยังไง และตัวของเขานะครับผมมีเจตจำนงอะไรกันแน่ ซึ่งเขาเนี่ยก็คือการใช้การทำลายจักรวาลเพื่อรวมจักรวาลทุกจักรวาลใน Multiverse ให้เป็นหนึ่งนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วท่านผู้ชมชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยท่านผู้ชมรู้สึกว่าแบบเฮ้ย Doctor Doom แบบนี้ชอบไหมหรือท่านผู้ชมที่ได้ดูคลิปไปแล้วว่าบทแรกของ Avenger แข่ง Dynasty อ่ะมันเป็นยังไงก็อาจจะลองมาคอมเมนต์กันได้ว่าท่านผู้ชมชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างแบบแข่งหรือว่าจะเป็นแบบ Doctor Doom นะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ